เมื่อช่วงเย็นคณะกรรมาธิการการเลือกตั้งของฟิลิปปินส์ประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนะครับหลังการเลือกตั้งเกิดขึ้นเมื่อหนึ่งเดือนก่อนความตื่นตัวของประชาชนและก็การตระหนักถึงสิทธิต่างๆในฟิลิปปินส์อาจจะทำให้เกิดคำถามว่าไทยจะนำแนวทางมาปรับใช้อย่างไรได้บ้างติดตามกับคุณสรัญธรแก้วเวียงชัยใน AseanUpdate คืนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ติดตาม AseanUpdate กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยนะคะ ตั้งแต่ประชาชนร่วมแสดงพลังกดดันอดีตประธานาธิบดีมาโกสออกจากตำแหน่งเมื่อกว่า สามสิบ ปีก่อนหน้า ฟิลิปปินส์ก็ดูเหมือนว่าจะตื่นตัวเรื่องคอร์รัปชันและสิทธิกันมากขึ้นชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะมิติทางการเมืองที่ก็เลือกตั้งกันไปเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา และมีแนวคิดแนวทางที่น่าสนใจหลายอย่าง อาจจะนำมาปรับใช้กับไทยได้ด้วยค่ะ ยืนยันความตื่นตัวทางการเมืองของคนฟิลิปปินส์ได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับ NAMFREL พี พี ซี อาร์ วี เอ อี เอส Watch และองค์กรคู่ขนานอื่นๆ ที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อร่วมตรวจสอบการเลือกตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก กว่า สามสิบ ปีก่อนหน้านี้ นับตั้งแต่ NAMFREL ก่อตั้งขึ้น พี พี ซี อาร์ วี ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการนำศาสนามาร่วมตรวจสอบการเลือกตั้งแต่ว่าอีกด้านหนึ่งถ้าหากนำมาใช้ไม่เหมาะสม ก็อาจจะไม่เป็นไปในทางที่สนับสนุนประชาธิปไตยเช่นกัน
ศาสนาเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีบทบาทตรงนั้นมากเท่ากับทางเขา แม้กระทั่งเขามีศาสนาหนึ่ง ไอ เอ็น ซี ที่ผู้นำเนี่ยจะจะโน้มน้าวเลยจะจะเหมือนกับว่าถ้าเขาเลือกใครผู้นำเลือกใครเนี่ย ก็ สมาชิกของศาสนานั้นก็จะเลือกคนคนนั้นด้วย มีอยู่ สองสาม ล้านคนนะคะ
สิ่งสำคัญที่ไทยถอดบทเรียนจากฟิลิปปินส์ได้และควรจะเร่งเดินหน้าก็คือปลูกฝังความคิดให้ตระหนักถึงสิทธิของตัวเอง สิทธิมนุษยชนนอกเหนือจากสิทธิในเนื้อตัวร่างกาย ครอบคลุมไปถึงการแสดงออกทางการเมือง รวมถึงเคารพสิทธิของผู้อื่นทุกมิติ แต่ว่าก็อาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทันทีนะคะ จะต้องเรียนรู้ร่วมกันทุกฝ่ายและค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
ทุกอย่างต้องใช้เวลาแล้วต้องเป็นกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันของสังคม เราในภาคส่วนของนักวิชาการ ภาคส่วนของหน่วยงานภาครัฐกกตทำแต่เพียงฝ่ายเดียวเนี่ยยังไงก็คิดว่าไม่สำเร็จนะคะ ต้องต้องลุกขึ้นมาพร้อมๆกันซีกฝ่ายของนักการเมืองด้วย ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะคะคุณต้องคิดไตร่ตรองนะคะ จะตัดสินใจใช้สิทธิ์หรือออกเสียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งเลือกผู้แทนเนี่ยคุณก็ต้องไตร่ตรองให้มากถึงผลนะคะ เพราะคุณเท่านั้นที่จะต้องเป็นคนรับผลจากสิ่งที่เกิดขึ้น บทเรียนในอดีตต้องเอาเข้ามาทบทวนด้วย
นอกจากนำภาคประชาสังคมมาตรวจสอบการเลือกตั้งคู่ขนานกันไปการอนุญาตให้ผู้ต้องขังเลือกตั้งได้ก็ถือเป็นอีกประเด็นที่ยังถกเถียงกันทั้งในฟิลิปปินส์และในไทยเรื่องการย้ายที่อยู่โดยบังคับจากบ้านไปยังเรือนจำรวมถึงเกณฑ์การประเมินว่าจะต้องเป็นผู้ต้องขังชั้นดีหรือไม่หรือว่าต้องโทษด้วยคดีรูปแบบใดจึงจะลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ค่ะ สิบหกนาฬิกาตามเวลาฟิลิปปินส์ที่เร็วกว่าไทยหนึ่งชั่วโมงก็คือเมื่อประมาณแปดชั่วโมงก่อนหน้าที่ดิฉันและ AseanUpdate จะมาพบกับคุณผู้ชมคืนนี้สภาคองเกรสของฟิลิปปินส์ก็ประกาศชื่อของผู้ที่ได้คะแนนเสียงเลือกตั้งสูงสุดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะไม่ผิดคาดค่ะโรดริโก ดูเตเต้ได้เป็นประธานาธิบดีและเลนี่โรเบรโดก็เป็นรองประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ค่ะจากนี้ก็จะต้องจับตาดูท่าทีของบองบองที่ได้คะแนนรองจากโรเบรโดค่ะหลังจากที่เขาประกาศว่าจะจัดการกับผู้ที่เกี่ยวข้องในทางกฎหมายเพราะว่าเชื่อว่าตัวเองถูกโกงการเลือกตั้งแล้วกลับมาติดตาม AseanUpdate ได้อีกครั้งทุกวันจันทร์ในข่าวดึก ThaiPBS ค่ะ